กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผม วันนี้เราจะมา ทำอะไรกันดี <laughs> คือเดี๋ยวผมจะมาไกด์เรื่องเกี่ยวกับพลังงาน แล้วก็หาน้ำมันนะครับผมหาจากที่ไหนได้บ้างนะครับผม โอเค ก่อนอื่นเราเดินออกจาก map ก่อนนะครับผม มีอีเวนต์ส่งของด้วย โอเค มาดูก่อนนะผมเนี่ยครับผมถ้าเรายังไม่มีมอเตอร์ไซค์มันจะมีหลอดพลังงาน ที่สองร้อยนะผม เต็มที่สองร้อยนะ การที่เราใช้พลังงานหมดวิธีการเติมก็คือหนึ่งวิธีที่หนึ่งคือใช้เหรียญนี้นะผมเหรียญสีทอง ยี่สิบห้าเหรียญต่อหนึ่งครั้งนะผมเหรียญสีทองก็ได้จากการเติมเงิน ต่างๆนะผมเติมเงินแล้วก็หมุนวงล้อนำโชคของโซน วี ไอ พี แล้วก็ฤดูกาลนะผม มีอยู่ประมาณ สามสี่ วิธีหลักๆนะผมโอเคแล้วก็จะมีอีกแบบนึงคือ ให้เรามาหาคุณหมอพลังจิตคนนี้นะผมเขาจะมาทุกๆสองถึงสามชั่วโมงอันนี้ไม่ชัวร์นะผมแต่ในกรณีที่รับไปแล้วหนึ่งชั่วโมงอ่ะไม่มาแน่นอนนะผมถ้าเรารับไปแล้วนะ โอเคให้เรากดที่เขาเลย มาเรียนรู้ก่อนนะผม buff buff หลักๆที่เราต้องจำคือมันจะมีอยู่สามประเภทสี่ประเภทดิอันนี้นะผมคือจะเพิ่มพลังงานให้เราจนถึงจุดสูงสุดนะครับผมคือเอาง่ายๆถ้ากดตัวนี้แล้วดูโฆษณาไปจนจบเราจะได้พลังงานมาที่สองร้อยพลังงานนะผม แล้วก็จะมี buff อย่างอื่นด้วย ส่วนอีก buff หนึ่ง buff นี้เหมาะสำหรับคนที่เวลยังไม่เยอะนะครับผมนี่ครับผมมันจะเพิ่มประสบการณ์เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมสมมติคุณได้หนึ่งร้อยคุณก็จะ ได้ที่สองร้อยต่อหนึ่งครั้งนะครับผมระยะเวลาใน buff ก็คือหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับผม นั่นแหละสำหรับคนที่ฟาร์มเวลก็แนะนำว่าให้เลือก buff หมอพลังจิตคนนี้นะครับผมคนที่มีพลังงานเยอะแล้วนะ ส่วนสำหรับคนที่เวลตันแล้วเราไม่ต้องการ อี เอ็กซ์ พี ไม่ต้องการพลังงานแล้วแนะนำว่าให้เป็นนี้นะครับผม buff นี้จะเหมาะสำหรับอาวุธปืนนะคนที่ใช้ปืนลงบังเกอร์หรือว่าจะไปที่ฟาร์มไปที่บังเกอร์ B เนี่ยผมแนะนำว่าเป็น buff นี้จะทำให้ปืนยิงแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีผลนะ แต่ว่าจะมีอีก buff หนึ่งแต่ว่าช่วงนี้ผมไม่เคยเห็นเลยมันจะเป็นรูปเนื้อเนื้อสดนะครับผมเนื้อสดเนี่ยจะเพิ่มอาวุธตีนะครับผมตีแรงขึ้นนั่นเองนี่แหละครับผมจำง่ายๆแค่สี่อย่างมีเป็นเม็ดหญ้าแล้วก็เมล็ดพันธุ์แล้วก็เนื้อสดแล้วก็เนื้อตากแห้งสี่อย่างนี้แล้วแต่คุณจะเลือกใช้เลยนะครับผมส่วนผมจะ เน้นที่พลังงานแล้วก็เนื้อนะผมเนื้อตากแห้งเพราะว่าใช้ปืนเยอะมากเลยเวลาไปลงบังเกอร์ลงต่างๆสถานที่ต่างๆนะ โอเคก็มีประมาณนี้ครับผม ส่วนคำถามต่อไปก็คือหาพลังงานหาน้ำมันทีนี้ น้ำมันหาจากที่ไหนนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวผมพาไปดู ก่อนอื่นก็เป็นอีเวนต์นี้นั่นเองครับผม อีเวนต์นี้ต้องมีมอเตอร์ไซค์ก่อนนะถึงจะเข้าไปได้นะครับผม โอเคพอเข้ามาถึงแล้วก็ ฆ่าทุกอย่างในนี้เลยครับผม กำจัดทิ้งหมดครับผม แนะนำว่าให้เอาขวดพลาสติกมาด้วยนะครับผมเพราะว่าเราจะใช้ในการกรอกน้ำมันนั่นเองครับผมไม่งั้นก็เป็นแกลลอนน้ำมันนะ แต่ปกติมันจะ drop ตามผู้รอดชีวิตพวกนี้นะครับผม โอเคให้เราเดินมาอู้รอบนี้เจอฝูงผีนะครับผม กลับไปเอาปืนที่รถก่อนนะ ไม่มีป่ะ ไม่มีจริงด้วยทุกคน จบสุดท้ายเจอไหม ไม่มีโอเครอบนี้ แสดงว่าไม่มีขวดน้ำมัน drop ให้นะผม ขวดน้ำนั่นเองทุกคน ไม่เป็นไรครับผมเรามีแกลลอนน้ำมันอยู่อันนี้เราเคลียร์ผีก่อนนะ เรียบร้อย ให้เราวิ่งมาเปิดที่รถนะผม นี่เลยก็จะได้ของพวกนี้ด้วยแล้วก็มีน้ำมันจากรถคันอื่นนะผม นี่แหละเราต้องเอาขวดพลาสติกมาด้วยนะถ้าเราไม่มีมันก็กรอกไม่ได้ทุกคนนี่ ทีละนิดทีละน้อยนะผม ฝูงผีนี่จะมาเรื่อยๆนะเนี่ย โอเคเราลากมารวมกันก่อนนะผมแล้วเรายิงทีเดียวได้เลยนะครับผม ทุกรอบมันจะมีขวดพลาสติก drop ให้ไงแต่ว่ารอบนี้ไม่มีนะทุกคน ผมต้องใช้แกลลอนน้ำมันจากรถตัวเองละ แต่มันจะได้มาไม่หมดไง ในกล่องนี้ล่ะมีไหม โอเคได้ผ้าพันแผลมาไม่มีนะผม ถ้างั้นก็ต้องแบบนี้แล้วครับผมเอามาสองอันนะครับผม คันแรก ได้ไหมไม่ได้ครับผมนี่แหละมันต้องมีขวดน้ำมาด้วยนะ ถ้าไม่มีขวดน้ำเราก็ไม่ได้ครับผมโอเคอันนี้ได้หนึ่งหนึ่งถังนะครับผม โอเค ตรงนี้เราก็หมดธุระแล้วนะครับผมออกได้เลย ส่วนสถานที่ถัดไปก็คือ บังเกอร์นั่นเองทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปที่บังเกอร์กันนะผม ที่ประจำเลยครับผมคือบังเกอร์ ที่เนี่ยได้เยอะสุดแล้วนะผมทุกที่เลยนะผม ที่รวมๆกันมาก็คือบังเกอร์ A นั่นเอง บังเกอร์ A ก็ได้จากการเปิดกล่องข้างบนนั่นเองครับผมตรงนี้ แต่ในการที่จะได้คูปองมาเราต้องเคลียร์ผีก่อนนะทุกคน ถึงจะได้คูปองมาแลกของนะครับผมจะได้ปืนได้ชุด ได้อาวุธต่างๆด้วยนะครับผม โอเคพอมาถึงแล้วก็กดเข้าไปเลยครับผม เอ่อในการมาบังเกอร์ A อย่าลืมรหัสผ่านด้วยนะครับผม มันจะอยู่วิทยุที่บ้านเรานะครับผม วิทยุไม่งั้นก็เอาที่กลุ่ม ในเฟซก็ได้นะครับผมพี่ๆเขาทำไว้อยู่นะครับผมเราสามารถดูได้เป็นเดือนเลยนะผมโอเคอันนี้ผมจำไม่ได้ โอเคตัดลงไปข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวมันเสียเวลานะผม มา มาดูกันว่านี่ครับผม จากกล่องพวกนี้นั่นเองข้างบนสามกล่อง จะได้อาวุธปืนด้วยนี่แหละครับผมที่ฟาร์มของนะผม หลักๆอาวุธต่างๆผมก็จะเอามาจากบังเกอร์ A นั่นเองครับผมนี่ นี่ไงได้น้ำมันมาหนึ่งถังกล่องแรกนะผม โอเคอันนี้อีกสองเป็นสามถังแล้ว ตรงนี้อีกสามเป็นหกนะครับผม โอเคอาวุธปืนโอ้รอบนี้ก็ถือว่าเกลือนะเนี่ยไม่ได้ ซี โฟร์ นะผมแถม เอ เค ไม่ออกด้วย โอเคไปที่ต่อไปกันเลยนะผม ที่ต่อไปก็ได้แก่นี่นะครับผม ที่ฟาร์มมันจะมีกล่องแบบนี้นะผมสี่ใบนะครับผมสี่มุม โอ้รอบนี้ได้กุญแจด้วยนี่ครับผมมันจะเป็นน้ำมันในขวดน้ำนั่นเอง โอเคแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือ ตรงนี้ครับผมให้เราใช้กุญแจเปิดเข้าไป แล้วก็จะมีรถตรงนี้จะมีโอกาส drop ได้ชิ้นส่วนประกอบมอเตอร์ไซค์ด้วยนะมีถังน้ำมันมีแฮนด์รถอะไรต่างๆนะผมแต่รอบนี้ผมได้เป็นล้อรถนะครับผม โอเคแล้วก็เอากล่องนี้ไปเรื่อย เดี๋ยวผมขอไปเปิดกล่องต่างๆก่อนนะครับผม น้ำมันตามกล่องต่างๆเนี่ยมันก็ได้มาทีละนิดทีละน้อยผมหลักๆก็คืออยู่บังเกอร์ A นั่นเองที่ผมหานะครับผมประจำนะ ที่ประจำเลย เพราะส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยเพราะว่าใช้แค่พลังงานถ้าเราคำนวณกับหมอพลังจิตดีๆมันจะลิงก์กันพอดีเลยนะผม ระยะเวลาในการฟาร์มของเรา โอเคเอากล่องไปเรื่อยกันดีกว่า ในกล่องนี้ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะว่ามันจะมีหรือไม่มีนะผม เออสำหรับคนที่ถามหาปืนอะไรอ่ะปืนพลุไฟน่ะ เราสามารถรับได้จากกล่องนี้นั่นเองนะครับผม โอเคอันนี้ผีมาเราต้องเคลียร์นะผมไม่งั้นมันก็จะรุมฆ่าเราอ่ะ โอเคเรียบร้อย กล่องน่าจะเสร็จแล้วครับผม อ่ามาดูกันในกล่องนี้จะมีด้วยไหม โอเคไม่มีหรือว่าบางรอบรอบนี้มันอาจจะไม่ drop ก็ได้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ